สวัสดีครับ อยู่กับผม MalengAme วันนี้เราก็อยู่ในเกมเทพมรณะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีผูก ID นะครับ แล้วก็รีไอดีตอนไหนดีนะครับ สำหรับใครนะครับ แบบว่าสุ่มได้ตัวละครตามที่ต้องการแล้วออกเข้าเกมใหม่ ID หลุดซวยเลยครับ มาดูครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีผูก ID ครับผมง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่มีอีเมลนะครับ กดเข้ามาที่ไอคอนซ้ายมือตรงนี้ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ผูก ID ครับ จะขึ้นว่าบัญชีเกสนะครับ ไม่ปลอดภัยนะครับ ให้เรามาดูที่อีเมลครับ แล้วก็จะเขียนว่าผูก ID กดติ๊กเข้าไปครับ อันบนนี้จะเป็นอีเมลของเรานะครับ ให้เรากรอกอีเมลเลยครับผม เรากรอกอีเมลแล้วนะครับ ให้เรากดที่กดรับรหัสยืนยันครับ แล้วมันจะส่งรหัสไปที่อีเมลที่เรากรอกนะครับ นี่ของผมมาแล้วครับ ก็จะเป็นรหัส 6 หลักนะครับ ให้เรากรอกรหัส 6 หลักที่มันส่งมาจาก ที่มันส่งไปที่อีเมลเรานะครับ กดกรอกเลยครับ กรอกให้ถูกนะครับอันล่างก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านนี้กดใส่เลยครับ พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เราตรวจสอบดูนะครับว่าตรงไหมนะครับจำให้ได้นะครับ รหัสผ่านแล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ ก็จะขึ้นว่าผูกบัญชีสำเร็จครับผมแล้วมันก็จะขึ้นว่าสถานะบัญชีผูกบัญชีแล้วปลอดภัยนะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนรหัสผ่านก็กดแก้ไขรหัสผ่านตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ลบบัญชีนะ โอเคครับผม ต่อไปครับในการรีไอดีครับรีตอนไหนดีนะครับพอเราถึงเลเวล9นะครับ ตัวเกมมันจะปล่อยให้เราเล่นแล้วนะครับมันจะไม่สอนเราเล่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มากรอกโค้ดนะครับ ตรงนี้ก่อนนะแพ็คแลกเปลี่ยนตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็จะมี 8 โค้ดนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอซ้ายมือให้นะครับ พอเรากรอกโค้ดเสร็จนะครับ เราจะได้ตัวสุ่มมานะครับ ก็จะเป็น 70 โลนะครับผม70 ครั้งนะครับ แล้วก็จะได้ตัวละครนะครับเศษตัวละครบิคุยะตัวนี้นะครับ โอเค ให้เรากด สุ่มนะครับ หาตัวที่ควรรีนะผมทำคลิปไว้แล้วนะครับลองหาดูได้ครับผมว่าควรรีหาตัวไหนนะครับ พอเรา ได้ตัวตามที่ต้องการแล้วก็ทำการผูกบัญชีนะครับ ผูกบัญชีตามต้นคลิปที่ผมสอนเลย ถ้าใครไม่ได้ตาม ต้องการนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดสลับบัญชีนะครับสำหรับบัญชีเกตนะครับ นี่ก็ เป็นการรีไอดีแบบง่ายแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครมีอะไรสงสัยแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อนด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ